สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้ก็จะเป็นของวันที่ 20 นะครับ มิถุนายนนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมนะครับ Power นะครับGM Audio นะครับ FX 800 นะครับ รุ่นนี้ 800 วัตต์นะครับนี่ครับฝาหลัง ครับยังสวยนะครับ ของใช้งานน้อยมากนะครับ อยู่เปิดแค่ฟังอยู่ในบ้านนะครับ ไม่ได้รับงานไม่ได้อะไรนะครับท่านนี้นะครับ ตัวนี้ก็ ระบบหน้าก็จะเป็นไฟเสียงนะครับ 800 วัตต์นะครับ ทรานซิสเตอร์ก็ ข้างละ 5 คู่นะครับ แล้วก็คาปา 2 ตัว คาปาข้างละ 2 ตัวนะครับ 10,000 นะครับ ตัวนี้นะครับ 10,000 พัดลม 4 ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถนะครับขับเบส 15 ข้างละ 2 นะครับ 18 ข้างละ 1 นะครับ ตัวนี้นะครับ ขับเสียง 12 นิ้วข้างละ 2 นะครับ ขับกลางขับเบสได้นะครับ ขับเบสก็ 18 ข้างละ 1 ถ้า 15เป็น sub bass ก็ข้างละ 2 นะครับ ขายนะครับ ขายให้ราคาอยู่ที่ 4,000 บาทนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ สินค้าของวันที่ 20 มิถุนายนนะครับ สดๆร้อนๆนะครับ สินค้าเข้ามาวันนี้นะครับ วันนี้นะครับ มีแค่ท่านนี้ท่านเดียวนะครับของGM นะครับ ใครไวใครได้นะครับ ใครสอบถามโทรมาสอบถามไวติดตามนะครับ กดติดตามก็จะได้เห็นไวกว่าเพื่อนนะครับ กดติดตามแล้วก็กดแชร์นะครับ ก็จะได้เห็นสินค้าไวกว่าเพื่อนนะครับ เพราะมันเป็นอัตโนมัติของช่อง YouTube อยู่แล้วนะครับ ถ้ากดติดตามนะครับที่ร้านนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ให้ราคาอยู่ที่ 4,000 บาท สินค้าอยู่จังหวัดปทุมธานีคลอง3คลองหลวง รับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัว มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็มาแลกตีเทิร์นได้ ส่งได้ทั่วไทยนะครับ ท่านนี้ก็ ยังสภาพสวยนะครับ มาดูนะครับ สวยมากนะครับ ประมาณ นะครับ เครื่องก็ประมาณ 98% นะครับ เครื่องท่านนี้นะครับ สนใจแวบเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงน้ำเสียงดูนะครับ น้ำเสียงดูนะครับ ผมจะให้ฟังน้ำเสียงนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เพราะซาวน่ะ ซาวระบบเสียงซาวนะครับ มันจะเปิดได้เฉพาะซาวที่ว่า ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ ถ้าเป็นลิขสิทธิ์ปุ๊บมันก็จะลำบากนะครับ ก็จะ พวกนะครับ จะเห็นคนน้อยขึ้นนะครับ คนจะได้เห็นน้อยขึ้นนะครับ ผมก็จะ เป็นพวกซาวนะครับ ก็ขออภัยนะครับ เรื่องเพลงนะครับ ลองฟังน้ำเสียงดูนะครับ อ่าโอเคครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ สินค้าอยู่จังหวัดปทุมธานีคลองสามคลองหลวงนะครับแท่นละ 4,000 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจแวบเข้ามาได้นะครับเผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจนะครับ GM Audio นะครับ F นะครับ FX 800นะครับ 4,000 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ มีสินค้าอื่นก็จะพามาชมเรื่อยๆนะครับ ฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ